อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีจ้า อันนี้บรรยากาศยามเช้าเนาะค่ะ ไปทำงานนะคะ ยืนอยู่ป้ายรถเมล์จ้ะ อันนี้คือประมาณกันสิ 7 โมงค่ะ จักหน่อยก็ 7 โมง แต่ก็ยังมืดๆ อยู่นะจ๊ะ รอรถอยู่เนาะค่ะ อากาศมืดๆ แน่ๆ สลัวๆ แน่เนาะจ้ะ นานแจ้งแล้วก็มืดเร็วนะคะ ถ้ารถเมล์ไปเฮ็ดงานนั่งรถสองต่อจ้ะ อยู่นอกเมืองแน่ เพราะว่าค่าห้องมันก็ถูกกว่าเก่านะจ๊ะ นี่ค่ะ บรรยากาศนอกเมือง อยู่เบรเมนนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตเมืองนอกปากกัดตีนถีบนะคะ ฝนตกแดดออกหิมะตกก็ได้มาเฮ็ดงานเนาะค่ะ มาหาบ่ได้กินนะคะ อยู่นี่บ่มีพี่น้องเด้จ้ะ โตไผโตมัน บ่เก่งก็อยู่บ่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากนะจ๊ะ อันนี้คือป้ายรถเมล์นะคะ นี่คือป้ายรถเมล์ จักรยาน จักรยานจะไปเฮ็ดงานนะคะ ที่นี่เขาจะมาขี่จักรยาน โอเคค่ะ รถเมล์มาแล้วเนาะ สิได้ขึ้นรถเมล์ไปเฮ็ดงาน เอาไว้เจอกันตอนหน้าเด้อจ้ะ อันนี้คือรถเมล์มานะคะ สิฟ้าวขึ้นรถเมล์ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ